เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณสิงห์ครับ คุณสิงห์เล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ฟังมาจากพี่คนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก ชื่อว่าพี่เคิลครับ แกทำงานเป็นช่างถ่ายรูป และได้เล่าประสบการณ์หลอนครั้ง หนึ่งให้ผมฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนพี่เคิลได้ไปเที่ยวที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ จังหวัดนี้ค่อนข้างที่จะสงบแหล่งท่องเที่ยวมักจะเป็นดอย เป็นภูเขาเสียส่วนใหญ่แกมักจะไปสถานที่หนึ่งเสมอ เพราะอากาศและทิวทัศน์ดีมาก หลายครั้งแกสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งดูวัยรุ่น และหน้าตาน่ารักนั่งอยู่บนอาคารสูง มองเหม่อไปยังภูเขาข้างหน้า พี่เคิลเลยเดินขึ้นไปชั้นบนนั้น เพราะคิดว่าวิวที่น้องเขามองคงสวยมาก แกถือกล้องขึ้นบันไดไปขณะนั้น เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็น แดดร่มลมตกแสงสวยมากพอขึ้นไปถึงปรากฏว่าน้องผู้หญิง คนนั้นหายไปแล้วพี่เคิลสงสัยนิดนึง แต่ไม่ได้อะไรมากมาย ถ่ายรูปไปเรื่อยจนพอใจนั่งพักแล้วเดินลงมาราวๆหกโมงเย็น พอลงมาข้างล่างก่อนจะเดินไปขึ้นรถกลับแกหันไปมองชั้นบนอีกครั้ง ปรากฏว่าเจอผู้หญิงคนเดิมนั่งเอามือเท้าคางสายตามองไปข้างหน้า แกบอกว่าแปลกใจนะ เพราะทางขึ้นมันมีทางเดียว ถ้าน้องขึ้นไปก็ต้องเดินสวนกันสิ วันถัดไปแกไปเที่ยวในเมืองถ่ายรูปต่างๆเยอะมาก เลยมีความคิดว่าจะเอารูปในกล้องนี้ ไปเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กกะว่าจะไปนั่งทำที่อาคารสูงนั้นเพราะวิวดี และเงียบสงบพอไปถึงก็ราวๆสี่โมงกว่าๆ เวลาเดิมก่อนจะขึ้นไปแกเลยแวะซื้อผลไม้กับป้าคนหนึ่งที่ใส่รถเข็นมาขาย ไปถึงชั้นบนสุดคราวนี้แกเจอน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่จริงๆ แต่วันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนลูบหัวเธออยู่ด้วย พี่เคิลก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ดูน่ารักดีเลย เอากล้องออกมาเพื่อจะถ่ายรูปคู่รักคู่นี้ แต่พอมองเข้าไปในเลนส์กลับกลายเป็นว่าไม่มีสองคนนั้นอยู่ พอเอากล้องออกมองด้วยตากลับมีสองคนนั้นตามปกติ แกมองซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบก็ได้ผลเหมือนเดิม ฟ้าก็เริ่มจะมืดลง แกคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว เลยเก็บของแล้วเดินลงมาไปเจอป้าคนขายผลไม้คนเดิม เลยถามว่ายังไม่กลับอีกเหรอป้า ป้ายิ้มให้แล้วบอกว่ากำลังจะกลับแล้ว แกเลยถามว่าป้าผมเห็นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งเล่นข้างบนอยู่สองวันแล้ว มองไปแต่ภูเขาลูกที่อยู่ข้างหน้า ป้าเลิกคิ้วแล้วบอก ป้ายืนขายทั้งวันนี้ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนเดินขึ้นไปเลยนะ พี่เคิลยืนยันว่ามีจริงๆครับแถมวันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ด้วย ป้าเลยถามว่าเห็นชัดไหมสองคนนั้นนะ แกบอกว่าชัดอยู่ครับป้าเลยบอกว่าพรุ่งนี้ลองมาที่นี่อีกนะ มาดูว่าจะเจอน้องคนนั้นอีกไหม พี่เคิลเลยกลับไปพร้อมความสงสัยอีกวัน วันต่อมาพี่เคิลก็มาที่นี่ในเวลาเดิม ป้าคนขายผลไม้ยิ้มให้บอกว่าขึ้นไปดูสิเห็นไหม แกเดินขึ้นไปแต่ไม่เจอน้องผู้หญิงคนนั้นจริงๆเลยนั่งทำงานแล้วเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ รู้แค่ว่าสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงอยู่ใกล้ๆแกหันไปเจอน้องผู้หญิงคนนั้นนั่งกับพื้นเอาเข่าชันขึ้นมาแล้วเอาหน้าซุกร้องไห้พี่เคิลแกสงสารเลยล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าของแกเดินไปให้ถามว่าร้องไห้ทำไม เป็นอะไรหรือเปล่า น้องผู้หญิงคนนั้นเงยหน้ามาด้วยน้ำตาอาบสองแก้ม บอกแกว่าแฟนเป็นทหารไปประจำอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกระเบิดเสียชีวิตแล้วพี่เคิลบอกว่าสงสารจับใจเลย น้องร้องไห้ไปพูดต่อว่าหนูมารอเขาที่นี่ ที่ที่เราชอบมาด้วยกันมีภาพจำดีๆเกิดขึ้นมากมายเขาชอบลูบหัวหนูบ่อยๆอีกไม่กี่เดือนก็จะปลดประจำการแล้วที่สำคัญเขาเพิ่งขอหนูแต่งงานเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง พี่เคิลยื่นผ้าเช็ดหน้าให้พลางคิดในใจว่าผู้ชายที่แกเห็นว่ายืนลูบหัวเมื่อวานคงเป็นแฟนน้องเขาแน่ๆแกถามว่าเห็นน้องชอบมองไปทางนั้นบ่อยๆคิดถึงเขาใช่ไหม น้องพยักหน้าแล้วบอกให้แกเดินมาที่ระเบียง พอไปถึงน้องชี้ให้ดูบอกว่าพี่เห็นไหมว่ามีวัดอยู่บนเขาลูกตรงข้ามนั้นแกมองดูแล้วก็พยักหน้าตามศพของแฟนหนูอยู่ที่นั่นล่ะค่ะ วัดนั้นสวยนะคะพี่ชอบถ่ายรูปคงได้รูปดีๆเลยลองไปดูสิแกมองหน้าน้องที่มีแต่คราบน้ำตาแล้วบอกว่าตอนนี้เย็นมากแล้วพี่ขอตัวกลับก่อนนะไว้พรุ่งนี้จะลองไปที่วัดนั้นดู วันต่อมาพี่เคิลไปเที่ยวห้างแล้วบ่ายๆก็เลยไปที่วัดที่ว่าซึ่งสวยเหมือนกับที่น้องผู้หญิงคนนั้นบอกจริง เดินถ่ายรูปเพลินๆไปเรื่อยแล้วไม่รู้ไปถึงโกศคนตายได้ยังไงแกเดินมองไปเรื่อยๆก็ต้องตกใจตรงที่มีโกศหนึ่งมีรูปผู้ชายใส่ชุดทหารอยู่หน้าโกศซึ่งจำได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่ยืนลูบหัวน้องผู้หญิงวันก่อน ขณะที่กำลังยืนอึ้งอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนสะกิดหัวไหล่แกเลยหันกลับไปดู พอหันกลับไปทีนี้ขาอ่อนแทบกองลงตรงนั้นเลยเพราะโกศที่อยู่ตรงกันข้ามกับทหารนั้น คือโกศของน้องผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง สองเจดีย์โกศหันหน้าเข้าหากันราวกับว่าจะ ไม่ต้องจากกันไปไหนอีกแล้ว พี่เคิลค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วเดินไปในโบสถ์ไหว้พระและถวายสังฆทานอุทิศให้ดวงวิญญาณคู่นั้น พอออกจากวัดเลยคิดว่าจะกลับกรุงเทพวันนั้นเลยแต่ไม่รู้คิดยังไง มาลงรถแล้วนั่งกินข้าวอยู่หน้าปากซอย ทางที่จะเข้าไปอาคารสูงนั้นแกถามพี่เจ้าของร้านข้าวว่าผมไปเจอผีหลอกมาบนอาคารข้างในสองสามวันซ้อนเลยคิดแล้วก็ให้โมโหป้าที่ขายผลไม้รถเข็นอยู่ข้างล่าง แกก็ไม่บอกอะไรผมสักคำพี่เจ้าของร้านข้าวหัวเราะแล้วบอกว่าป้าแกบอกคุณไม่ได้หรอกเพราะแกเพิ่งถูกรถสิบล้อชนตายคาที่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเอง รถเข็นแกพังยับหมดเลยพี่เคิลหน้าซีดลมแทบจับตรงนั้นเลยแกบอกผมว่าทริปนี้นี่คุ้มเลยไม่ใช่ถ่ายรูปคุ้มนะครับแต่ผีหลอกคุ้มเลย